ปรากฏการณ์ทางด้านดาราศาสตร์นะครับ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากครับ ก็คือในรอบหนึ่งศตวรรษหรือหนึ่งร้อยปีจะเกิดเหตุการณ์นี้ประมาณสองครั้งนะครับ อย่างครั้งเนี้ยนะครับก็เป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งร้อยปี ครั้งแรกเกิดปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ นี่คือครั้งที่สองห่างมาแปดปี หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากเนี้ยเกิดอีกเหมือนกันครับ อีกหนึ่งร้อยห้าปีก็คือเกิดปี สองพันหกร้อยหกสิบ นะครับ สองพันหกร้อยหกสิบ จะเกิดอีกครั้งก็คืออีกหนึ่งร้อยห้าปีข้างหน้า ปรากฏการณ์นี้สำคัญยังไงครับ ปรากฏการณ์นี้สำคัญก็คือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่นักดาราศาสตร์ในสมัยก่อนใช้ในการคำนวณระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ นะครับ ณ ตอนนั้นนะครับ ฟรานซ์เอนเก้ ชาวเยอรมันนะครับ ได้คำนวณไว้ปี สองพันสามร้อยสิบสอง ได้ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ แต่ปัจจุบันเมื่อเรามีเทคโนโลยีอวกาศก้าวหน้ามากขึ้น เราสามารถคำนวณได้ระยะทางที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านกิโลเมตร นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านกิโลเมตร กับปี สองพันสามร้อยสิบสอง สองร้อย กว่าปีที่แล้ว นะครับ ฝรั่งคำนวณได้ ถือว่าโดยใช้เทคนิคปรากฏการณ์นี้ นักภูมิศาสตร์และนักธรณีวิทยาในอดีตใช้ปรากฏการณ์ดาวศุกร์ผ่านหน้าดวงอาทิตย์นี้นะครับ ทำอะไรครับ ใช้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะนักดาราศาสตร์เท่านั้น เขาใช้คำนวณพิกัด ละติจูดและลองจิจูดบนโลก เพื่อทำอะไร เพื่อทำแผนที่ แผนที่โลกใช้ในการเดินเรือสมุทร ยกตัวอย่างเช่นเจมส์คุก กัปตันเจมส์คุกครับ ที่เดินทางรอบโลก นะครับ เขาใช้ปรากฏการณ์นี้สำรวจที่ไหนครับ ที่เกาะตาฮิติ นะ เกาะตาฮิติ ประเทศตาฮิติ ณ ปัจจุบันนี้ นะครับ ศึกษาเรื่องอะไรครับ ศึกษาเรื่องพิกัดทางภูมิศาสตร์บนโลก นะครับ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้ถือว่าสำคัญมาก อีกครั้งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ มีการบันทึกไว้นะครับ ก็คือสมัยของรัชกาลที่ห้า พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้คณะนักวิทยาศาสตร์นะครับ ของต่างประเทศนะฮะ จากอังกฤษนะครับ นำคณะมาตั้งกล้องนะครับ ที่บ้านบางตะลื้อนะครับ จังหวัดเพชรบุรี นะครับ นี่คือเมื่อสมัยของรัชกาลที่ห้า ก็พระองค์ทรงได้รับสั่งให้นักวิทยาศาสตร์มาเก็บข้อมูลลักษณะนี้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่ร้อยปีเกิดขึ้นครั้ง นะครับ มีความสำคัญในทางการวิเคราะห์วิจัยทางด้านดาราศาสตร์ อย่างตอนนี้ราชภัฏสงขลาก็ได้ร่วมกับ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับ เก็บข้อมูลทางด้านดาราศาสตร์ นะครับ เพราะว่ายุคสมัยของเราคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นอีกแล้วนะครับ ก็เก็บข้อมูลร่วมกับที่ไหนบ้างครับ ก็มีจากเครือข่ายดาราศาสตร์จากเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และก็เมื่อคืนที่ติดต่อมาคือจากประเทศอิหร่าน นะครับ เรียกว่าเราก็โชว์ศักยภาพของประเทศไทยนะครับ เป็นผู้นำทางวิชาการด้านดาราศาสตร์ ในภูมิภาคอาเซียน นะครับ เรียกว่าเราเป็นผู้นำด้านนี้ เรามีกล้องดูดาวขนาดยักษ์ สองจุดสี่ เมตร เรียกว่าใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดนะครับ ในทวีปเอเชียเลย อยู่ที่ดอยอินทนนท์ นะครับ และนอกจากนั้นในอนาคตเราก็จะมีหอดูดาวภูมิภาค ซึ่งจะทำวิศึกษาวิจัย และก็บริการวิชาการให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์ และประชาชนทั่วไป เป้าหมายครับ สร้างสังคมแห่งภูมิปัญญา ให้เด็กและเยาวชน ครูอาจารย์ ทุกคนที่สนใจมีลักษณะการคิดแบบเจตคติทางวิทยาศาสตร์ คือมีเหตุและผลในการคิดวิเคราะห์ครับ
จังหวัดสงขลานี่ตอนนี้เรา มีศักยภาพเพียงพอไหมคะ
ครับมีครับนะครับ โดยความสนับสนุนจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ จังหวัดสงขลาเราในอนาคตอันใกล้นี้ครับจะมีหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนนะครับ จะมีกล้องดูดาวขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหก เมตรนะครับ ระบบ automatic robotic telescope มีกล้องขนาดเล็กซึ่งทันสมัยนะครับ เป็นระบบ automatic หมดเลยนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว มีพื้นที่นิทรรศการ มีโดมฉายดาวแบบระบบดิจิตอลนะครับ หก กล้องฉายจากประเทศรัสเซีย นะครับ ซึ่งถือว่ามีภาพคมชัดและทันสมัยที่สุดเท่าที่มีในประเทศไทยเลยครับ เรียกว่านั่งชมท้องฟ้าจำลองพร้อมกันในเวลาเดียวกันประมาณ ห้าสิบ ที่นั่งครับ มีห้องประชุมขนาดใหญ่ความจุ สองร้อย ที่นั่งนะครับ เรียกว่าเรียนรู้ทางด้านนิทรรศการและก็เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านดาราศาสตร์ได้อย่างพรักพร้อมเลยครับ พร้อมมาก
คาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่คะ
เอ่อ ได้รับการสนับสนุนจากทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ให้สร้างในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ครับ นะครับ ก็ตอนนี้แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างพร้อม นะครับ งบประมาณก็คิดว่าตอนนี้ผ่านวาระหนึ่งแล้วครับ วาระสองก็ สามก็คงจะไม่นานนี้นะครับ ก็คิดว่า พร้อมจะสร้างเรียกว่า หนึ่งตุลาห้าห้า ก็อาจจะได้เริ่มสร้างแล้วครับ
ในส่วนของ ปรากฏการณ์วันนี้ค่ะสงขลาเราเห็นไหมเพราะแบบวันฝนตก
เราได้ภาพแรกนะครับ ภาพของดาวศุกร์ที่ผ่านเข้ามาใน ดวงอาทิตย์นะครับ ภาพแรกเมื่อ หกโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ ทางคณะนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ ได้ถ่ายภาพนี้ได้ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้ภาพมาเป็นระยะระยะ ก็คือต้องต้อง ขออภัยนิดนึงครับ เพราะว่าตอนนี้เมฆเยอะสักหน่อยนะครับ แล้วก็มีฝนโปรยปลายมาเป็นระยะ แต่ก็เราก็ยังได้ภาพอยู่เรื่อยๆ ณ ตอนนี้ที่ที่ทำการสัมภาษณ์อยู่ก็นักดาราศาสตร์ก็ถ่ายภาพแล้วก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆครับ
แล้วนอกจากจังหวัดสงขลาจังหวัดอื่นสามารถมองเห็นไหมคะ
ก็เห็นครับ คือในการถ่ายทอดสัญญาณภาพครั้งนี้นะครับ ร่วมกันอยู่ สาม จังหวัดในประเทศไทยนะครับ มีที่เชียงใหม่ ที่ฉะเชิงเทรา และก็ที่สงขลานะครับ เห็นทั่วทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าปัญหาคือเรื่องของสภาพอากาศที่มีเมฆมาก โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ก็จะมีมีพายุฝนฟ้าคะนองตามข่าวที่ปรากฏอยู่ณ ณ ตอนนี้นะครับ ก็ ถ้าที่ ทราบข่าวจากทางภูเก็ตรู้สึกจะดูไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้
แล้วนอกเอ่อนอกจากประเทศไทยประเทศอื่นเขาก็มองเห็นปรากฏการณ์นี้ด้วยใช่ไหมคะ
เช่นครับ เช่นกันครับ
ทั่วประเทศเลยเอ้ยทั่วโลกเลย
เอ่อไม่ ไม่ ไม่ใช่ทั่วโลกนะครับ ในเขตของภาคพื้นแปซิฟิก
ภาคพื้นแปซิฟิก
ภาคพื้นแปซิฟิกนี่ครับ กลุ่มนี้จะได้เห็นครับ
จังหวัดสงขลานี่ราชภัฏที่เดียวหรือเปล่าคะที่ติดตามอยู่ตรงนี้
ก็ มีเครือข่ายอยู่หลายโรงเรียนนะครับที่จัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าจะจะสามารถเห็นปรากฏการณ์นี้ได้หรือเปล่านะครับมีหลายโรงเรียนครับที่มาร่วมอบรม ดาราศาสตร์ระดับขั้นต้นนะครับของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติและก็สสวทรวมทั้งราชภัฏสงขลาจัดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับเดือน พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมานะครับเราก็จัดไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับมิถุนายนนะครับจะจัดรุ่นที่สองนะครับก็ จะมีให้ความรู้และก็เตรียมความพร้อมสำหรับครูอาจารย์ที่จะสามารถจัดกิจกรรมทางด้านดาราศาสตร์นะครับให้ความรู้แก่กับนักเรียนนักศึกษาในในพื้นที่ของภาคใต้ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ